สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพาเที่ยวชมงานสถาปนิกปี ห้าเก้า เนี่ยนะครับ ภายใต้ชื่อ Back to the Basic หรือว่ากลับสู่สามัญนั่นเองนะครับ ซึ่งงานก็จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม ปี ห้าเก้า เนี่ยนะครับ จัดที่เมืองทองธานีนะครับ เข้าไปในงานก็ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เดินชม อันนี้ผมจะเป็นลักษณะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่ได้เน้นไปที่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็อยากให้เห็นบรรยากาศในงานสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าไม่มีโอกาสได้เข้ามา หรือว่ามีธุระไม่สามารถเข้ามาดูได้ ผมก็อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ไปให้เห็นภาพในบรรยากาศนะครับ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับงานสถาปนิก ซึ่งเขาจัดทุกปีนะครับ ผมเองก็ไปบ้างไม่ได้ไปบ้าง แต่ก็ งานส่วนใหญ่ก็เป็นเทคโนโลยีบ้าง แล้วก็วัสดุต่างๆนะครับ หรือจะเป็นแนวคิดการสร้างบ้านแบบประหยัดพลังงานนะครับ อันนี้ของสถาบันต่างๆ ก็เอามาโชว์กันเป็นโมเดลนะครับ อันนี้ บูธนี้ก็เป็นของสายญาตินะครับ บูธนี้ก็เป็นกระจกนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นลักษณะโมเดิร์นนิดนึงนะครับ อย่างอันนี้ในงานเขาก็สร้างบ้านจำลองเล็กๆขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อให้เห็นว่าวัสดุต่างๆเนี่ยเขาใช้ยังไงอะไรบ้างนะครับ หรืออย่างเจ้านี้ก็เป็นการสร้างโรงเก็บรถนะครับ ในสถานที่ซึ่งเป็นเมืองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้พื้นที่มีน้อยเขาก็มีการสร้างที่จอดรถนะครับ หรือจะเป็นประเภทเครื่องจักรนะครับ อันนี้ก็เป็น กลึง ซี เอ็น ซี นะครับ ใช้ร่วมกับกลึงที่เป็นลักษณะ automatic นะครับ หรือว่าเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี เล็กๆนะครับ มินินะครับ ก็มาเข้าด้วยเหมือนกันครับ หรือจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ก็มีให้ชมกันในงานนี้เช่นกันครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นเครื่องปิดขอบหรือว่า edging นะครับ สำหรับงาน particle นะครับ โดยใช้กาวร้อนหรือว่า hot melt นะครับ ติดแล้วก็เราก็มีตัวตัดนะครับ แล้วก็เจียนทริมนะครับ โดยใช้เครื่องซึ่งอนาคตไม่แน่นะครับ เราอาจจะมีจำหน่ายตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งผมดูแล้ว ทั้งชุดเนี่ยก็ไม่ไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจจะทำเป็น ประกอบเป็นอาชีพนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เหมือน ชุดโต๊ะเราเตอร์แนวนอนของผมเหมือนไหมครับ ก็ คล้ายๆกันนะครับ เราสามารถประยุกต์ได้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ อันนี้เป็นไปป์นะครับ แล้วก็ข้อต่อต่างๆ ซึ่งเป็นลักษณะโลหะท่อกลมนะครับ สามารถขึ้นเป็นโครงสร้างได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านไม้เทียมทั้งหลังนะครับ ซึ่งใช้วัสดุตกแต่งเป็นไม้เทียม ซึ่งตัวไม้เทียมเขาก็จะเป็นรูปแผ่นมาเลยนะครับ เป็นโปรไฟล์ต่างๆ เป็นแผ่น เราก็มาขึ้นรูปเหมือนไม้เรานี่แหละครับ แต่ว่าเป็น ไม่ใช่ไม้จริงนะครับ เป็นวัสดุที่เป็นทดแทน ซึ่งในอนาคตก็อาจจำเป็นต้องใช้ตัวนี้เข้ามาทดแทนสำหรับไม้ ซึ่งกำลังจะหายากนะครับ แต่สำหรับบูธนี้เป็นไม้จริงเลยนะครับ เป็นไม้สักนะครับ อันนี้เป็นพื้นไม้สัก ราคาก็ตามนี้แหละครับ ค่อนข้างแพงนิดนึง ตรงนี้เห็นไหมครับ มีตีลิ้นเหมือนที่เราเคยทำคลิปกัน เห็นไหมครับ เป็นลิ้นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ห้ามิลครับ อันนี้ก็เป็นกล่องทรงหกเหลี่ยม ซึ่งเราก็เคยทำคลิปกันนะครับ เป็นอันนี้เขานะนำมาดัดแปลงเป็นชั้นวางของนะครับ ตัวนี้เป็น partition หรือว่าเป็นรั้วก็ได้นะครับ พับเก็บได้ง่ายประหยัดพื้นที่นะครับ เมื่อกางออกมาก็ ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านเป็นชาว ดี ไอ วาย ก็ทำได้เลยนะครับ หรืออันนี้เป็นหญ้าเทียมนะครับ เหมือนมากเลยนะครับ ตัวนี้ ดูเผินๆเหมือนหญ้าจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังคา Asphalt Shingle นะครับ ก็กันความร้อนได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น กลุ่มเฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้เข้ามุมแบบที่เราเคยทำคลิปกันนะครับ ตัวนี้ หรือว่าอันนี้เห็นบ่อยนะครับ ตัวขาตั้งที่อีเกียก็มีนะครับ ตรงนี้เป็น home theater นะครับ เขาก็สร้างจำลองห้องจริงให้เราเห็นเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ ใช้อะไรยังไงนะครับ เหมือนจริงเลยครับ เดินเบื่อๆในงานเขาก็มีกาแฟเลย หรือว่าเครื่องดื่มในงานเหมือนกันนะครับ หรือว่าในงานนี้เขาก็มีบริการรถเข็นนะครับสำหรับใครที่ มีบรรจุเอกสารนะครับ สำหรับบูธนี้ก็เป็นกระจกนะครับ ซึ่งกระจกที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ แล้วก็มีตัวยึดจับ อันนี้อย่างเช่นนี้เป็นบันไดกระจกเลยนะครับ ผมว่าก็ ดูแล้วค่อนข้างโมเดิร์นเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น เอส ซี จี นะครับ ขาดไม่ได้มาทุกงานนะครับ ก็เป็นลักษณะการสร้างบ้านแบบสไตล์เขาเรียกว่า Solution นะครับ ก็ประกอบด้วยวัสดุแล้วก็ การออกแบบที่ทันสมัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี หรือว่าไปป์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นซุ้มล้านนานะครับสุขสวัสดิ์ไม่อาจไทยนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ระแนงนะครับก็เบนช์หรือว่าม้านั่งนั่นเองนะครับสวยดีครับ กระจกเทมเพลตครับหรูหราอลังการครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับหน้าโต๊ะทั้งแผ่นหรือว่าเป็นไม้มะค่าก็ขายไปแล้วครับตัวนั้น หรืออันนี้จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับทนความชื้นสูงเขาก็เอามาโชว์การ ทดสอบโดยการเอาน้ำเทผ่านเลยไหลผ่านเลยนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้โมเดลต่างๆครับอันนี้เป็นเก้าอี้สนามโต๊ะสนามนะครับทำจากไม้สักนะครับ อันนี้ทำข้อต่อโครงสร้างนะครับซึ่งทำจากโลหะ ทำให้การเข้ามุมหรือว่าเชื่อมต่อนั้นง่ายขึ้นแล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วยังดูสวยงามด้วยนะครับเป็นดีไซน์ไปในตัวครับ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้โต๊ะกลางทรงง่ายๆนะครับชาว ดี ไอ วาย ก็ทำได้นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับซึ่งผมก็เหมือนพาท่านเดินเที่ยวงานสถาปนิกปีห้าเก้าปีนี้นะครับโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสท่านอาจจะได้มาด้วยด้วยตัวท่านเองนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วก็โอกาสหน้าก็พบกันครับขอบคุณครับ